น้องอยู่ใต้ท้องรถนะครับ คือน้องอยากเล่นกับพี่แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นไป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 เดี๋ยวแอบเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวแอบอันนี้ก็เฝ้าอันนี้ก็เฝ้าเดี๋ยวเนี่ยออกมาแล้ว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  มันจะมาหยอกพี่ๆเขาดูนะมันไปหยอกพี่ๆมันจะมาหยอกข้าวเจ้า มาหยอกข้าวเหนียวเสร็จปุ๊บพอมันเตะหน้าเขาได้ปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าไปใต้ท้องรถ เนี่ยมันอยู่มันอยู่ใต้นั้นกันสองตัวเลยนะ ดูสิว่าถ้ามันออกมาแล้วมันจะทำยังไง เรามาดูกันนะครับว่าระหว่างน้องที่คอยแกล้งพี่หรือพี่จะคอยแกล้งน้องกันได้สำเร็จกันแน่ ระหว่างอีปอมมันออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังไม่เห็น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 ละ หลบไม่ทันหลบไม่ทันหลบไม่ทัน หลบทันแล้ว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  ไม่ทันครับผมเล่นด้วยไม่ทันเลย เล่นด้วยไม่ทันเลย สักแงกแงกสักแงกแงกสักแงกแงกเนาะสักแงกแงก นี่นี่อยากเล่นกับน้องแต่เล่นกับน้องครับดูแล้วดูนะครับ น้องจะออกน้องจะออกจากใต้ท้องรถยังไงว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะฮะ อะไรเขาเจ้า อูตาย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  ตายออกมาแล้วออกมาแล้วหนึ่งอีน้ำตาลบ่เป็นหยังบักเขาเหนียวมันจะจ้องเล่นน้ำอีแหลมเอออีแหลมพุ่นน่ะอีลิงบ่เป็นหยังพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ลิงน่ะบ่เป็นหยังเลย มันสิเล่นน้ำอีแหลมพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งเด้อแหลมออกมาแล้วแหลมออกมา บักเหนียวมันจ้องเสียวแต่อีแหลม คืออีน้ำตาลสีมันคือกันไงกับบักเหนียวไง อีแหลมมันดูขาวบริสุทธิ์ไงออกมาเร็วแหลมเร็ว เรามาดูกันนะครับว่าน้องจะเอาชีวิตรอดได้ยังไง เราจะสามารถเอาชีวิตไอ้น้องจะสามารถเอาชีวิตรอดเข้าบ้านได้หรือไม่ แต่ว่าน้องอาจจะต้องวิ่ง รอบบ้านนะครับ เพื่อที่จะเข้าทางหลังบ้านหน้าบ้านเข้าไม่ได้นะครับเรามาดูซิว่าถ้าน้องออกมาปุ๊บน้องจะโดนข้าวเหนียวรุมสกรรมหรือไม่เรามาส่งกำลังใจให้ไอ้ขี้กระโปงกันมันเดินไปข้างหลังแล้วนะครับ ทุกคนเดินไปข้างหลังแล้วนะฮะเดินไปข้างหลังล้อล้อบางอยู่นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้แล้วถ้าออกมาเสร็จปุ๊บน้องจะสามารถแอบแล้วแอบตามพุ่มไม้แล้วกระยุบกระยุบกระยุบเข้าบ้านได้ทันหรือไม่ เรามาดูหน้าข้าวเหนียวว่าข้าวเหนียวนี้ทำยังไงกับน้องฮึบ ออกมาเมื่อไหร่ก็โดนแน่ ออกมาเมื่อไหร่ก็โดนแน่ จะกัดจะเล่นให้น้ำลายเต็มท้องไปหมดเลย ส่งกำลังใจให้ข้าวเหนียวและน้องๆด้วยนะครับ มาดูซิว่าเขาจะสามารถเอาชีวิตรอด ไม่ว่าอุ้ยบ่ได้ละละเหนียวแม่มึงมาวะ ถ้าเขาสวยแม่มึงมาลูก แม่มาเหรอ ถ้าแม่มาเหนียวก็แกล้งน้องไม่ได้แล้วชี เพราะว่าแม่ดุ สวย เขาสวย ไอ้ข้าวเหนียวมันแกล้งน้องอะลูก ข้าวเหนียวมันแกล้งน้องอะมันแงบน้องอะลูก น้องอยู่ใต้ท้องรถอะ อยู่ใต้ท้องรถดิ ใช่ นู่นน่ะ จบข่าวแล้วพี่น้องบ่ได้แล้ว เบิดแล้วบ่ต้องรุ่นแล้วน้องรอดแล้วเพราะว่า ขันมันเล่นน้องแห้งอีสวยจัดการอีสวยดาลูกโอ้เต็งเลย เต็งเลยครับ บ่ได้อะลูกเอ้ย